สวัสดีจากรถไฟสาย Goldenpass นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีนะครับ ก็ รถไฟเป็นรางเดียวนะครับ ต้องรอให้อีกขบวนหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราจะได้ลง ไปได้นะครับ อันนี้เป็นตู้นะครับ ตู้ขบวนรถไฟแบบเหมือน panoramic นะครับ ก็คือว่า ข้างบนจะเห็น วิวได้รอบตัวเลยนะครับ แล้วก็ในวันที่อากาศดีๆ แดดก็จะส่องได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็จะ แดดก็จะส่องเปรี้ยงๆเลยนะครับ ไม่มีม่านคุมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็เมื่อเวลาขึ้นมาถึง บนรถไฟแล้วนะครับ เราก็จะถอดเสื้อกันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตออกนะครับ แล้วก็มาแขวนที่ บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่อยู่ใน จัดอยู่ในรถไฟนะครับ จะ อุ่นพอนะครับ ให้เราอยู่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราใส่เสื้อกันหนาวตลอดเวลาที่เดินทางนะครับ ก็จะ ทำให้ เวลาออกไปนอกรถไฟแล้วเราจะรู้สึก เย็นนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทั่วๆไปบนรถไฟนะครับ ที่นั่งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยว จากเอเชียเข้ามานะครับ รถไฟก็ว่างโล่งเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะที่นั่งนะครับ สามารถดูวิวได้ทั้งสองข้างทางเลยนะครับ ถ้าจะเปิดหรือว่าวางมือถืออะไรก็เลื่อนพลิกมาอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ แบตที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เตรียมชาร์จทั้ง แบตเตอรี่ฉุกเฉินนะครับ หรือว่า power bank นะครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าใช้ถ่ายรูปเยอะมาก เส้นทางนี้สวยมากนะครับ ตรงนี้เป็น ที่เปิดมาสำหรับ ทิ้ง ขยะนะครับ ก็เป็นวิวให้ดูนะครับ แต่ละขบวน ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่า จะมีขบวนที่เป็นคลาสสิกเหมือนรถไฟสมัยโบราณนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขบวนที่เราสามารถเห็นได้รอบตัวนะครับ วิวข้างทาง มีม้งมีม้า มีวัวต่างๆนะครับ มีแกะด้วยนะครับ หมู่บ้านสวิสบ้านแบบชาเล่นะครับ ให้เราดูดดื่มบรรยากาศได้ ตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็ จะมี รถไฟนะครับที่สามารถทานมื้ออาหารได้นะครับ เป็นเมนูร้านอาหาร อาจจะเป็นฟองดูนะครับ ก็คือเป็นชีสนะครับ เอาขนมปังมาจิ้มชีสอุ่นๆร้อนๆทาน ซึ่งจะอุ่นท้องมากในฤดูหนาวนะครับ ดีมากเลยนะครับ แล้วเราก็ได้ชมบรรยากาศทั่วไประหว่าง สองเส้นทางของ รางรถไฟนะครับ ดูดดื่มกับบรรยากาศพร้อมได้ทานอาหาร อร่อยด้วยนะครับ
La Chaudanne-les-Moulins.
Arrêt sur demande.
ก็จะผ่านหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ถ้าอยากจะลงก็ต้องกดกริ่งนะครับ ไม่งั้นรถไฟก็จะไม่จอดนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคือให้ ประชาชน ชาวบ้านได้ใช้ รถไฟนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่มีท่องเที่ยวก็จะไม่เสียเวลาจอดนะครับ หรือว่าบางทีไม่มี ผู้โดยสารที่สถานีรถไฟก็จะ ไม่จอดกันนะครับ ก็เป็น รีวิวนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจมาเที่ยวประเทศที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มาใช้บริการของ Goldenpass นะครับ รถไฟที่เริ่มต้นระหว่างมงเทอร์นะครับ ผ่านสตาร์ทนะครับ ไปสุดสายที่สวาซินแมนนะครับ เป็นภายในโบกี้นะครับ รถไฟ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ